คราวนี้เนี่ยนะครับก็เชื่อว่าไม่มีพรรคไหนนะครับที่จะถึงสองร้อย
อืม ค่ะ
แต่สามพรรครวมกันเนี่ยผมเชื่อว่าถึงสามร้อยห้าสิบ
อ่า
หนึ่งสองสามเนี่ยในสามอันดับแรกยังคงเป็นสามพรรคหลักอยู่
แต่สะ ยิงสิคะสามพรรคแรกที่คิดว่าจะมาเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยมีพรรคไหนบ้าง
ต้องให้ฝ่ายการเมืองเขาเขายิงเขาฟันธงก่อน
แม่อาจารย์โยนมา
เอออ่ะสามพรรคนะ
อ่าสามพรรคที่จะได้คะแนนสูงๆมีพรรคไหนบ้าง
ผมคิดว่ารัฐบาลหนึ่งภูมิใจไทย
ค่ะ
ประชาชน
อ่า
เพื่อไทย
เพื่อไทย
อ่า
เรียงที่พี่เรียงดิเรียงอันดับดิ
เรียงลำดับชั่วโมงนี้นะ เอาอย่างนี้ดีกว่าชั่วโมงนี้ผมก็ยังให้ภูมิใจไทยนะ
อ่า
ภูมิใจไทยคือต่างกันนี่คือภูมิใจไทยเนี่ยสสเขตเนี่ยเขาจะชนะพรรคประชาชน แต่สสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยพรรคประชาชนจะชนะภูมิใจไทย
ครับ
อ๋อ
คราวนี้ก็อยู่ที่ว่าอ่าอยู่ที่ว่าช่วงจากนี้ไปเนี่ยใครจะบริหารกระแสใครจะบริหารคะแนนได้มากกว่ากัน ซึ่งส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมคิดว่าก็ยังห่างอยู่แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเป็นพรรคใหญ่นะตอนแรกเนี่ยผมให้เพื่อไทยเนี่ยมันสูสีกับพรรคกล้าธรรมแต่ว่า
ค่ะ